สวัสดีค่ะ พบกับช่องดินน้ำลมฝนแฟมมิลี่นะคะ วันนี้ภารกิจของพี่ฝนคือ มาเก็บขนุนค่ะ มากับน้าใบสองคนเหมือนเดิมนะคะ เหมือนคลิปที่แล้วที่เรามาเก็บมะม่วง วันนี้มาเก็บขนุนที่ไร่พี่ฝนนะคะ วันนี้ภารกิจก็คือจะตัดขนุนยักษ์ค่ะ ตัดขนุนยักษ์เอาเล
ผมไปดีๆอุ้มไว้สองมือเลย
ย เอาลุย นี่คือการตัดขนุนของเรานะคะ แบบบ้านๆดูนะคะ ว้ายโอ้ มันใหญ่เกินไป โอ้ขนุนยักษ์ลงเลยทั้งคนทั้งฝนลงไปหมดเลย อ้าวขนุนยักษ์ ไปต้นที่สองภารกิจของเราสองต้นมานี่ นี่ต้นที่สองนะคะต้นที่สองอันนี้ ไปมาเดี๋ยว
ฟันอันนั้นที่ฟันอันนั้น
ฟันอันเสียก่อนนะ เราไม่ได้มาบ่อยนะคะมีขนุนเสียหนึ่งลูกปึ้ง วันนี้เราจะเอาอีกต้นหนึ่งอีกลูกหนึ่ง นี่ลูกนี้นะคะลูกนี้ อันนี้ นะอายุ71นะคะจะตัดขนุนจะรับได้ไหมภารกิจของเราครั้งนี้จะรับขนุนลูกนี้ได้หรือไม่ คอยดู
เดี๋ยวก่อนดูก่อนมันแก่ยังมันแก่ไหมนะ
ดู ท่าเก็บ โอ๊ยเดี๋ยวเอานี้ดีกว่านะคะเดี๋ยวพี่ฝนตัดเอง
มันแก่ไหมนะเดี๋ยวก่อน
เกะอยู่ใบเหลืองแล้วนี่นี่คือหลักการดูขนุนนะคะ น้าบอกว่า ใบพี่มันเหลืองนะคะใบพี่มันเหลืองนี่เหลืองแล้ว ทีนี้เราก็จะตัดนะคะ ทำยังไงดี ให้มันลงมาเลยดีไหม พี่ลมเอาไงดี ตัดเลยนะ
เออ
หนึ่งสอง
มันจะสวยนี่
ไปงั้นเลย ภารกิจขนุนของเราสำเร็จแล้ว นี่ขนุนสดๆจากไร่ของเรา เป็นไง เห็นไหม
นี่นั่นดังกว่า
นี่แหละค่ะคือขนุนนะคะที่เราจะเก็บไปกินกันวันนี้
นู่นต้นนู่น เอาต้นต่ำเอาต้น
เออ
สองลูก
ไปไปอีกไปอีกไปอีก
ไปอีกต้นหนึ่งนู่น
ต้นมันมีไหนที่กูเห็นต้นไหนแก่
ไม่เอาแค่นี้พอ เห็นไหมเดี๋ยวไปต้นนู่น
ไป
เลย ลุยป่ามา นี่ มาทางนี้ ขนุนขนุนขนุน นี่คือนางฟ้าต้นขนุน นี่คือมะพร้าวอะไรนี่
อ้าว
นี่คือป่ากล้วยของเรา นี่ขนุนอีกสองลูกที่เราจะมาเอานะคะนี่ โอ้ ลองดูดิเต็มเลยต้นนี้ขนุน
เกไหมเก
ไงดมมาขึ้นหน่วยนู่น
นี่ ดูดิ
เก
ก็หน่วยนู่น
เต็มเลย
เกไหม
แกแต่ไม่รู้เราจะเอาได้หมดไหมนี่ นี่ข้างบนเต็มเลยกี่ลูกเข้าไป2 4 6 8 9 10เอาลูกเดียวพอมั้ยนะไปเนาะ นี่เนาะ
อันแกนะตัดไปหมดเลย
อันนี้แก่ไหมเนี่ยใช่ไหมนี่แก่ไหม ได้ไหมอันนี้ล่ะ
นี่แก่
อันนี้ได้ไหม
นะไปเช็คก่อนนะไปเช็คก่อน
เอาให้ใบเช็คก่อนอันนี้เขียวอยู่เนาะแต่ใบบอกว่ายังไม่ได้นะคะแต่ใบบอกว่ายังไม่ได้มันเขียวอยู่
เดี๋ยวก่อน
ใบพัดยังไม่เหลือง
นู่นอันนู่นเดี๋ยวอันนู่นเดี๋ยวนี้ได้
ใบพัดยังไม่เหลือง อันนั้นอยู่บนนู่นคงจะเอาไม่ได้ค่ะมันสูงเกินไป
ต้องเคียว
แบบไม่มี
มีเคียวมาเกาะ
เคียวเคียวนี่
ไม่สามารถจะเอาได้แต่ลูกนี้ได้ไหมเห็นไหม
ได้อยู่ด้วยมันหายมาแล้ว
เขาเรียกว่าปาดของดินปาดของต้นไม้เนาะนี่
ใบมันหายมา
ได้เนาะตัวนี้เนาะ
ได้ไหมน่ะ
ได้ไหม
ได้
ได้อ้าว เดี๋ยวใบเป็นคนตัดนะคะ เดี๋ยวใบคนตัด เดี๋ยวพี่ฝนจะเป็นคน อุ้ม มาดูที่จะอุ้มไหวไหม ครั้งนี้ไหวด้วยอย่าไม่ช่วยกันเร็วๆสองคน ว้าวภารกิจขนุน3ลูก
แล้วมันจะเอาอะไรเนี่ยเคี้ยว
อันนี้นะคะขนุนของเรานะคะสดๆจากต้นนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าอยากกินขนุนสดๆมาที่ไร่พี่ฝนเลยค่ะ
อีก2ลูกข้างบนนู่น
อ้าว
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
พอละ
พอใช่ไหมไม่ไหวไม่กล้าขึ้นต้นไม้